จุดเริ่มต้นของศิลปินวันนี้เราไปดูจุดเริ่มต้นของ Epica นะครับก็เป็น symphonic metal จากเนเธอร์แลนด์นะครับสรรหามานะก็มันเกิดจากมือกีตาร์นะครับชื่อมาร์คจอห์นสันแจนเซน มาร์คแจนเซนนะครับแห่งวง After Forever เนี่ยเขาเกิดอยากจะแสวงหาแนวทางที่เป็นของตัวของเขาจริงๆนะครับเขาก็เลย เหมือนกับลาออกจากวงนะครับแล้วก็มาตามหาทางที่เขาต้องการจริงๆนะครับจนได้นักร้องมาได้สมาชิกวงมานะครับจนได้ เป็นตั้งเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวเนาะที่แรกเนี่ยเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวจนประสบความสำเร็จได้เป็นวงออกอัลบั้มอะไรจริงๆนะครับก็เป็น Epica ในปัจจุบันนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าถ้าเราอยู่ในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวเราจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปในอนาคตเนี่ยแน่นอนเรามีโอกาสที่จะล้มเลิกทางนั้นได้ง่ายๆนะครับหรือว่าอาจจะท้อถอยหดหู่ทำไปแล้วก็ไม่มีความสุขนะครับ สู้การที่เรา ออกมาทำในสิ่งที่เราเป็นตัวของเราจริงๆนะครับมันอยู่ได้นานอยู่ได้มีความสุขแล้วก็ทำได้อย่างเต็มที่งานก็ออกมาดีด้วยนะครับอย่างนั้นดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้น หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบกลัวการเปลี่ยนแปลงก็อาชีพเดิมมันหรือว่าสิ่งเดิมที่ทำอยู่เนี่ยมัน หล่อเลี้ยงชีวิตได้แล้วอะไรเงี้ยจะไปเริ่มต้นใหม่ตอนนี้โหโรคระบาดอะไรก็เยอะแยะใช่ไหมครับ อาจจะยากเราก็อาจจะเริ่มต้นจาก ก็ทำงานเดิมนั่นแหละแล้วก็เริ่มทำงานชิ้นใหม่ที่เราแสวงหาจะเป็นแนวทางของเราที่เราชอบจริงๆเนี่ยควบคู่กันไปด้วยก่อนนะครับเมื่ออาชีพที่เราชอบหรือว่าการดำเนินชีวิตใหม่ที่เราอยากเป็นเนี่ยมันโอเคแล้วประสบความสำเร็จดีแล้วก็ค่อยเลิกอาชีพเก่าก็ได้หรือว่าการดำเนินชีวิตแบบเก่าก็ได้นะครับอยู่ที่การเริ่มการลงมือทำแล้วนะครับผมตอนนี้เรารู้แล้วรู้แนวทางแล้วเนาะก็ลองไปทำกันดูลุยกันดูครับเหนื่อยแน่แต่ว่า สำเร็จแน่นอนนะครับคราวหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของศิลปินคนไหนก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ